รู้การมาของเราครั้งหนึ่งในชีวิต นี่คือพระเจ้าชัยวรมันที่7แห่งราชวงศ์วรมัน จากนั้นเป็นต้นมาก็เลยเป็นเหตุที่ทำให้ชัยวรมันที่7เนี่ย ก็ไปเชิญ ผู้ที่คงแก่เรียนและผู้มีความรู้ทั้งหลาย ไปว่าจ้างช่าง อินเดียมาประมาณเกือบแสนคน แล้วก็จะมาทำการก่อสร้างปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่ที่สุดระดับโลกขึ้นมา อันนี้จากนั้นก็เลยเป็นการเริ่มต้นสร้างขึ้นมา พอสร้างไปสร้างมานี่มันไม่รู้ว่ามันจะยิ่งใหญ่ขนาดไหนขึ้นมาปั๊บ และในขณะเดียวกัน ยังไงลูกของชัยวรมันที่7ก็ไม่มี บท ไม่มีแล้วทำวิธีไหนก็ช่าง บนบานศาลกล่าวยังไงก็ช่างก็ไม่สามารถที่จะมีได้ ในที่สุด ก็เลยทำให้ชัยพ่อของชัยวรมันที่8เนี่ย เกิดความชนะ ว่าลูกของชัยวรมันที่7ไม่เกิด ในที่สุดลูกของชัยในที่สุดพ่อของชัยวรมันที่8เนี่ยก็เลยเอาลูกของตัวเองเนี่ย มายกให้เป็นลูกบุญธรรมของชัยวรมันที่7คนนั้นมีลูกสาวลูกสาวน้อยสาวใหญ่ก็ยกให้ชัยวรมันที่7เป็นลูกบุญธรรม ไปไหนมาไหนก็มีแต่ลูกของชัยวรมันที่7แต่มันเป็นลูกที่เขายกให้เป็นลูกบุญธรรม แต่ทีนี้ในที่สุด เขาเรียกว่าพี่น้องในเมืองพระนครเนี่ยก็เลยถามว่า เขาจะเรียกชัยวรมันเนี่ย พ่อของเขาเนี่ย เป็นศัตรูกันกับเรานะ เขาไม่ลดลาวาศอก เขาจะเสี่ยมสอนลูกเขาตลอดเวลานะ ไอ้ที่เขายอมนี่นะให้ลูกของเขามาเป็นลูกบุญธรรมเนี่ยอย่าคิดนะว่าเขาจะยอม ดีไม่ดีเขาอาจจะแฝงมาด้วยเรื่องราวบางอย่างที่เราคาดไม่ถึง ยังไงก็ฟังหูเอาไว้หู อะไรที่ควรให้ก็ควรให้อะไรที่ไม่ควรยกก็อย่าไปยก อะไรไม่พอสอนก็อย่าไปสอน คือสอนได้บางอย่างแต่ไม่ควรสอนหมดบางอย่าง ไอพี่น้องในราชในเมืองพระนครใหญ่ก็บอกชัยวรมันที่7อย่างนั้น ทีนี้ชัยวรมันที่7นี่ท่านก็เลยพูดกับพี่น้องว่า จริงๆแล้วเนี่ย ไอ้นี้ก็คือหลาน มันก็คือหลานเราแหละ แต่มันก็คงไม่เลวเหมือนพ่อมันมั้ง มันก็คงไม่เลวเหมือนพ่อมันมั้ง แต่ไม่เป็นอะไรหรอก มันอยู่กับการอบรม ถ้าเราอบรมดีเขาอยู่กับเรา เราอบรมเขาดี พฤติกรรมเนี่ยก็คงจะไม่เอานิสัยพ่อมาใช่แล้วแหละ ก็ปรากฏขึ้นมาว่า จากนั้นเนี่ย ชัยวรมันที่8นี้เนี่ยซึ่งมันยังเป็นเด็กน้อยอยู่อะมันก็เลยมากินอยู่ในพระราชวัง ที่นี่พ่อของเขาก็สอนเอาไว้ว่า เวลาชัยวรมันทำอะไรต่างๆก็ให้ไปเสนอหน้าไปนั่งอยู่ข้างๆทำตาแบบชูหน่อย คือหมายความว่าแสดงตัวว่านี่คือรัตทายาท พอจากนั้นเป็นต้นมาก็แสดงตัวอย่างนั้นขึ้นมาอยู่ตลอดเวลาขี่ม้าก็ต้องไอ้นี่ก็ขี่ตามไปด้วย เวลาชัยวรมันที่เจ็ดไปไหนไอ้คนนี้มันก็จะนั่งราชรถตามหลังไปด้วย ทำตัวมันเหมือนกับรัตทายาทเนี่ย แต่ว่าชัยวรมันที่เจ็ดท่านเป็นคนที่ไม่ถือสา เป็นคนที่ยังไงก็ได้แต่ท่านออกบำเพ็ญ มีอยู่วันหนึ่งท่านบำเพ็ญเนี่ยท่านขึ้นไปบำเพ็ญอยู่บนเขาพนมกุเลน ท่านไปบำเพ็ญอยู่7 วัน 7 คืนท่านไม่ลง น้ำก็ไม่อาบข้าวก็ไม่กิน พอนั่งบำเพ็ญอย่างเดียวขึ้นมาปรากฏว่าท่านนั้นเนี่ยสำเร็จ สมาบัติ8บางครั้งมันก็อิ่ม บางครั้งมันก็เบื่อ จริงๆแล้วอานี่นะ ไม่เคยฝันว่าเลยว่าตัวเองนี่จะมาเป็นกษัตริย์ปกครองคน แต่ไม่ด้วยอะไรบุญกุศลอะไรต่างๆมันชักนำมา ทำให้ ต้องกลายมาเป็น เจ้าเมืองเมืองพระนคร ทั้งที่ว่า วัยมันยังไม่ถึง และอีกอย่างหนึ่ง คนที่รักษาตำแหน่งตามกฎมนเทียนบานเนี่ยเขาก็ยังมีชีวิตอยู่ อาก็ได้แต่คิดอยู่เสมอว่า เขาให้อามาใช้กรรมนี่ แต่ถ้ามาใช้กรรมแล้วเนี่ย ทำไมมันไม่หมดสักที แล้วทำไม กลับมาใช้กรรมแล้วเนี่ย ถึงจะต้องยกสงให้อานั้นเนี่ย สร้างมหาปราสาทที่ยิ่งใหญ่ระดับโลกได้อะ แล้วอาเคยบอกเล่าให้พี่น้องได้ฟังไหม ก็บอกว่าโอ้จะเป็นบอกไม่บอกได้ยังไง แต่ละคนนี้เนี่ยก็แก่ ส่วนบางคนก็เป็นแต่ผู้หญิง นิสัยผู้หญิงก็นี่ก็อย่างนั้นแหละ หลานก็คงจะเข้าใจหรอก นิสัยผู้หญิงก็อย่างนั้นแหละ คิดอยู่อย่างเดียวก็คือทำยังไง จะค้าขายให้ได้กำไรมากๆ มันมีอยู่วันหนึ่งเนี่ย อานี่ก็น้อยใจตัวเอง และไม่เคยอยากจะคิดเลยว่า ทำไมพี่น้องของเรานี่มันแคบมันเค็มขนาดนี้แหละ เราก็เลยถามว่า มันเป็นอะไรละอา ทหารเนี่ยนะ เขาสละความสุขของเขานะปกป้องประเทศชาติ เขาควรจะได้รับสวัสดิการ อาเองเนี่ยก็ให้เงินเดือนของเขาเพียงแค่ว่าก็ไม่ได้มากมายอะไรนักหรอก มันมีอยู่วันหนึ่ง ชาวเมืองต่างถิ่นน่ะ เขาอยากจะมาค้าขายกับอา อาก็เลยเลือกหาที่สวยๆเหมาะๆ หวังว่าจะทำเป็นตลาดการค้าที่ยิ่งใหญ่ที่สุด เพื่อจะให้เมียทหารลูกหลานทหารเนี่ย เขาได้ทำการค้า คำสั่งก็ออกไปแล้วทำความสะอาดแล้วเคลียร์พื้นที่แล้ว หลานเชื่อไหม ไอ้ครอบครัวของเราพี่น้องของเราเนี่ย พอไปเห็นสถานที่อันนั้นเสร็จปั๊บเนี่ย ดันกลับจะไปทำการค้าเอง ไปแย่ง สถานที่อันนั้นมาทำการค้าเองเลย แล้วก็เขาให้อานี้เนี่ยไปหาที่ให้พวกเมียทหารใหม่ บอกว่าอันเนี้ย ขอให้เป็นลูกหลานของราชสำนัก ซึ่งอาได้ฟังอาก็บอกว่าโอ้โหมันเป็นไปได้ขนาดนั้นนี่ ตระกูลของเรามันเป็นตระกูลกษัตริย์รวยก็รวยเงินทองใช้ชาตินี่ก็ไม่หมด ทำไมจะต้องไปเบียดบังคนยากคนจนพระสกนิกรชาวบ้านชาวเมืองด้วย
ลูกหลานขอ ร่วมบุญนำหลวงพ่อนี่ครับ
วาง
ขอร่วมกับหลวงพ่อครับ
มาไกลแล้วเนาะ
มาจากขอนแก่นครับ
โอ้นี่ฟัง YouTube แล้วก็มาเลยใช่ไหม ใช่ไหม
ครับผมครับผม
ขออนุญาตถ่าย
เออ ได้ ได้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 
พอดีพาลูกหลานน้องเที่ยวตอนครับผม
ขออนุญาตด้วยค่ะ
นี่พาลูกหลานยาง
พ่อเจ้าค่ะขออนุญาตถ่ายภาพ
ปู่ได้ยังไง
อะไรนะ
ถ่ายภาพได้ไหม
เออเดินถ่ายไป แต่ทั้งนี้ไม่ได้นะเดินถ่ายไป
ลาหลวงพ่อแล้ว
อืม
นั่งต่อได้ไหมคะกำลังถ่าย
อ่ะมีกี่คลิปแล้วนี่
ได้3คลิปแล้วครับ
เอาพอแค่นี้ก่อน โอ้โหมันยาว โอ้ย
มี FC เขากระบอกว่าถ้าไปกราบหลวงพ่อนะให้กราบเรียนหลวงพ่อว่าขอให้หลวงพ่อพูดให้ฟังสั้นๆว่าเรื่องราวของขอมของไทยและของคัมโบเดียเนี่ยมีความเกี่ยวเนื่องกันมายังไงครับ
โอ้ยนี่มันเรื่องไอ้นี่มันยาว
ยาวเลยเหรอครับสั้นๆไม่ได้ยัง
ไม่มี
ต้องมาอยู่อาทิตย์นึง
เพราะว่าถ้าสั้นเนี่ยมันไม่มีเพราะมันไม่ได้เนื้อเรื่องเขา อย่างก็ที่ฟังเรื่องวรมันเมื่อกี้นี่นะยังไม่พอครึ่งหนึ่งของเขาเลย
อ๋อครับ
เพราะมันเราไม่รู้ว่าการล่มสลายของวรมันเนี่ยใครเป็นคนทำให้ล่ม
ครับ
เราไม่มีใครรู้หรอกถ้าเราไม่ฟัง ต้นฉบับเขาจริงๆเรื่องเล่าให้ละเอียดจริงๆ
ครับ
เราไม่มีใครรู้
หลวงพ่อพอดี พี่ๆน้องๆ FC เขาฝากร่วมบุญกับหลวงพ่อมาด้วยครับFC ของโยมอ่ะเขาไปดูคลิปหลวงพ่อที่โยมลงใน YouTube อ่ะเขาก็เลยฝากมาร่วมบุญกับหลวงพ่อด้วยครับ
ได้
ที่โยมเช็คดูเมื่อเช้ารวมทั้งโยมด้วยอะไรด้วยก็ 9,500 บาทนะครับหลวงพ่อ เดี๋ยวถ้าโยมมาอีกก็เดี๋ยวจะมา
ได้ สาธุ ไอ้เรื่องสั้นๆนี้มันไม่มีหรอก เพราะเรื่องสั้นๆนี้มันไม่มีเรื่องราวแล้วมันไม่ละเอียด แต่
ที่มันเป็นเล่มที่เขาเขียนไว้มี
ไม่มีเพราะว่ามันเรื่องเหล่านี้มันจะต้องดึงออกมาจากสวรรค์
แล้วหลวงพ่อน่าจะทำ
มันเขียนไม่ได้ มันเขียนไม่ได้
ต้องเนี่ยต้องตากล้องเนี่ย
โอ้แต่มันจะเขียนได้อยู่แต่มันยังไม่ถึงเวลา
รวบรวมไป
อันนี้ก็ฟังไปก่อนฟังเรื่องราวแบบฉบับพื้น ฉบับแบบชาวบ้านไปก่อน ตื้นลึกหนาบางของชัยวรมันที่เจ็ดนั้นคืออะไรเนี่ยมันก็จะเล่าแบบละเอียดเลย พอเล่าละเอียดแล้วเราจะได้มารู้ว่า ทำไมวรมันที่เจ็ดนั้นเนี่ยไม่สามารถมีใครต่อบัลลังก์ของท่านได้ อย่างเงี้ยมันก็จะไปสรุปเรื่องราวยาวอีก แล้วถ้าจะเล่าสั้นๆนั่นมันไม่ใช่เรื่องของพระโพธิสัตว์
ครับ
ถ้าเล่าเรื่องของพระโพธิสัตว์นี่ทั้งละเอียด แล้วก็มีเรื่องที่ว่าตื้นลึกหนาบางที่เราไม่รู้เรื่อง แล้วก็ไม่รู้ว่าการก่อสร้างปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่นั้นเนี่ยใครอยู่เบื้องหลัง แล้วก็มีความเป็นมาอย่างไม่มีใครรู้หรอก มันไม่ใช่นิทานแต่มันเป็นพงศาวดารของระหว่างวรมันแต่ว่าสวรรค์นี่เขาจะเก็บเรื่องเหล่านี้เอาไว้แล้วเขาจะมาถ่ายทอด คู่กันกับการสร้างปราสาทหินที่ยิ่งใหญ่ระดับละที่เรากำลังสร้างนี่ มันจะเป็นการเขียนเรื่องที่ละเอียดที่สุดแต่ที่เล่าไปนี่ก็คือเราเล่ายังไม่ละเอียด แต่ก็เล่าเป็นโครงไปก่อน
เขาชอบฟังกันมากขอรับหลวงพ่อ โยมอ่ะพวก FC ทั้งหลายที่เขาอยู่ไกลๆอ่ะเขาได้ฟังแล้วเขาชอบฟัง
มันสนุกมันน่าติดตามครับหลวงพ่อครับ
เพราะ ใช่
ใช่ไหม
น่าฟังมากครับ
เพราะเขาฟังหลวงพ่อเขาก็มีศรัทธา
ผมนี่นั่งฟังให้ทั้งวันเลยครับ
เพราะเขาฟังหลวงพ่อเขาก็มีศรัทธาอยากจะร่วมบุญกับหลวงพ่อแล้วครับ
เรื่องแบบนี้มันไม่มีใครเคยเล่ามาก่อน
มันไม่ คือมันไม่มีใครที่จะไปย้อนอดีตชาติได้แบบยาวยาวเหยียดอย่างนี้
ครับ
มันไม่มี แต่อย่างสำหรับอย่างหลวงพ่อนี่เพียงแต่แค่ว่า ตั้งเหตุมาว่าทำไมต้องสร้างตรงนี้สร้างเพื่ออะไร แล้วสร้างไปทำไมเนี่ยมันจะเอาเรื่องอดีตชาติมาละ อันนี้มันยังไม่ถึงจุดตรงนี้เลยไอ้ที่เล่าไปเป็นชั่วโมงนี่ มันยังไม่ถึง
หลวงพ่อครับ
หลวงพ่อครับแล้วที่สร้างปราสาทที่นี่นะครับถ้าเกิดว่า ถึงสามชั่วอายุคนมันจะใหญ่แค่ไหนครับใหญ่เท่าที่นครวัดไหมครับ
เขาก็เรียกว่ายกเมืองพระนครมาทั้งเมืองแหละ
อ๋อยกนั้นมาทั้งเมืองเลยใช่ไหมครับก็คือไม่แพ้เอาง่ายๆนะครับก็คือใหญ่ไม่แพ้กันเราจะไป
คือมันพูดง่ายๆว่า
ที่อื่นต่อไม่ใช่เหรอ เราเพิ่งยัง
คือรุ่นสองกับรุ่นสามนั้นมันเป็นรุ่นพระโพธิสัตว์
ไม่ได้เดินไปเลย ครับ
ซึ่งบุญเขามากความอดทนมากบารมีมาก ข้าทาสบริวารนี่ไม่ถอย แล้วก็เขาก็เป็นคนที่มีศีลมีธรรม
ครับ
คือนายสั่งยังไงก็ต้องยอมนะยอมทุกอย่าง
ครับ
ถ้าไม่งั้นมันก็จะไม่มันจะไม่ พระโพธิสัตว์ก็จะไม่ให้เดินตาม
ครับ
หลวงพ่อครับ ประวัติตามที่คนบันทึกไว้กับที่สวรรค์บันทึกไว้เกี่ยวกับเรื่องนครวัดนครธมแบบนี้พระเจ้าชัยวรมันต่างๆสมัยไหนมันตรงกันไหมครับ
ไม่จะต้องอ่านจะต้องดูอันนี้เราก็ไปเปรียบเทียบกันนั่น คือเรื่องของวรมันเนี่ย คำว่าเรื่องของวรมันเนี่ยมันจะมีคำต่อคำที่เขาถ่ายทอดออกมาเป็นภาษา มันเหมือนกับคล้ายๆคำบางคำมันไม่สามารถจะนึกได้มันจะนึกได้เฉพาะแต่คนที่อยู่ในเหตุการณ์ที่เขาจะ ชัยวรมันเคยกล่าวอย่างนี้ ตอนที่ท่านขึ้นครองราชย์ใหม่ๆอายุ25 ปีปั๊มนี่ ท่านเรียกประชุมชาวบ้านนี่ชาวเมืองนี่บอกว่า เราจะทำให้คนทั้งโลกเดินทางมาบนแผ่นดินของเรา เราจะให้คนทั้งโลกรู้การมาของเราครั้งหนึ่งในชีวิต นี่คือที่มาของชัยวรมันที่7คำพูดนี้ว่าใครมันจะไปกล้าพูดล่ะถ้ามันไม่ใหญ่จริง ถ้ามันไม่มีเงินสนับสนุนยิ่งใหญ่จริงมันพูดไม่ได้หรอก พูดแล้วแล้วชาวเมืองมันก็จะหัวเราะขำกลิ้งแล้วมันจะไปพูดแบบไหน แล้วคำว่าโลก คำว่า ชาวโลกเนี่ยเราไม่รู้จักหรอก เพราะว่า ชาวเมืองนี่ มันไม่ได้กว้างถึงขนาดนั้น แต่กษัตริย์ เขามีความคิดที่กว้างเพราะว่าเขามีบุญเก่า
ประมาณพ.ศ.อะไรครับ
อันไหน
ไอชัยวรมันที่7
นับจากนี้ไปพันปีอะ พันปีก็ตีไปว่าชัยรมันที่7นี่อายุ80กว่าปี80กว่าปีก็คือนับจากวันนี้ไป นับจากพ.ศ. 60เนี่ย ไปพนมรุ้งตอนสร้างพนมรุ้งเสร็จนี่พันปีละ แต่ถ้าเลยพันปีไปอีก80ปี80กว่าปีนั่นมันเป็นช่วงอายุขัยของชัยวรมันที่7เพราะชัยวรมันที่7ท่านอายุขนาดนี้80กว่าปี โอ้นี่ไอ้
คาราวาน
คาราวานรถมอเตอร์ไซค์
ลบด้วย 2 5 6 7
มาจากไหน
มาจากสมุทรปราการครับ
โอ้ขับรถอย่างนี้มาใช่ไหม
ครับ
1,400
มากี่คนล่ะ
มาประมาณ10 กว่าคนครับ
โอ้
ศตวรรษที่ 1,400 ประมาณเขา บอกไว้ก็น่าจะใกล้เคียงอยู่ อย่างเช่นว่า
เขาว่าเท่าไรเขาว่า600-700 ปีใช่ไหม
ผมลองลบแล้วมันประมาณพุทธศตวรรษที่ 1,400 ประมาณครับ ถ้านับถอยหลังไป
นับไปละ มาจากไหน
มาจากกรุงเทพครับ ดูใน
เป็นยังไงฟังแล้ว
ก็วันหลังต้องหามาฟังต่อ
มาฟังต่อ
ให้เขาทำใส่ไว้ใน YouTube ก็ได้ เนี่ยเดี๋ยวคนก็มาแบบคุณเนี่ยฝากมา ช่วยกันสร้าง ก็ถือว่าเป็นโอกาสดีที่ว่า ได้มาร่วมบุญกับพระอาจารย์
แค่นี้ก่อน
ก็นอนแล้วนะ
ดูสิเนี่ยในโลกมนุษย์เขาแต่งตัวมึงกะลิเก๋น่ะเขียนคิ้วทาปากให้ตาโลโลเหลือกเหลือกมีคนลูกตาด้วย มึงจะว่ายังไงช่างหัวมันเถอะอย่างเงี้ย
จริงๆลักษณะมันเป็นไงครับปู่
อะไรที่มันเป็นความอะไรมันเป็นสิ่งที่มนุษย์เขาใฝ่ฝันก็ช่างหัวมัน คบกันได้ก็อันไหนที่คบกันได้ก็คบกันไปทางนะถ้าสิ่งไหนที่มันเกินเลยไป เราก็ถือว่าเราก็ไม่ไปใส่ใจหัวมันก็ช่างมัน แล้วมันก็ยุติเอง มันก็เลยกลายมาเป็นว่าอันนี้คือเรื่องของคำว่าการบวงสรวงพวกพญานงพญานาคและเรื่องการสร้าง แต่ทีนี้สมบัติมหาจักรพรรดินี่นะมันเป็นสมบัติของการแบบของการเรียนรู้ตบะ เรียนรู้วิริยะความเพียรและความมั่นคงต่อสิ่งที่เราสร้าง ทีนี้เราสร้าง สมบัติมหาจักรพรรดิเนี่ย เราสร้างให้มันใหญ่เนี่ย เพื่ออะไรเนี่ยหนึ่ง คือต้องการอยากให้ลูกหลานเนี่ย คือไม่แพ้ความคิด ไม่แพ้การครองทรัพย์ และก็ ไม่แพ้ในการถือครอง อย่างชีวิตของคนเราเนี่ยพอแต่เราเดินเข้าไปถึงจุดหนึ่งแล้วเนี่ยเรามักจะมาแพ้ความคิด แพ้ความคิดอะไร พอวันหนึ่งเราเกิดความสับสนแล้วว่า